ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับพบกับช่อง BBT Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมDragon Ball Dokkan นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่เปิดนานแล้วนะ แต่ผมก็ซุ่มเล่นมาประมาณปีกว่าๆ ปีเศษๆนะ ก็คือเราจะมาเล่นคือตัวนี้คือ Super Saiyan 4 Goku ซึ่งเป็นตัวที่ เพิ่งมาเมื่อประมาณ น่าจะเกือบเดือนได้ละน่าเกือบเดือนได้ละ ซึ่งตัวที่น่าจะเก่งต้นๆของเกม ซึ่งวันนี้จะมาเล่นตัวนี้กัน นะ แล้วคือเกมเนี้ย เป็นเกมแนว Turn Based ที่ต้องเก็บลูกแก้วเพื่อที่ทำท่าไม้ตายไปสู้กับตัวศัตรูอีกฝั่งอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีทั้งผู้นำก็เล่นตาม cat ตามลิงก์แบบตาม skill ตามเนื้อเรื่อง ว่าตอนนี้อยู่ cat ไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวเนี้ยเป็นผู้นำอะไร ซึ่งตัวนี้เป็นผู้นำให้กับทีม GT Hero และ Full Power นะครับคีบวก3 ATK Defense บวก170นะ แล้วก็บวกอีก 30 ให้กับ Pure Saiyan และ Hybrid Saiyan ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูดราก้อนบอลน่าจะรู้ว่า Pure Saiyan คือพวก ชาวไซย่าแท้ที่ไม่ใช่ลูกครึ่งอย่างลูกพวกรุ่นลูก ก็เป็นโกคูเบจิต้าที่แบบเป็น Pure Saiyan ส่วนรุ่นลูกไฮบริดไซย่าก็จะเป็นอย่างโกเทนโกฮังทรัง ปังอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีตัวของ Standby Skill นะ การ Standby Skill ก็คือง่ายๆ คือเราต้องโดนตีนครบ 5 ครั้ง แล้วต้องไปรับ damage รับเท้าให้กับตัวทีมเนี่ย5ครั้ง ซึ่งตัวของ โกคู4เนี่ยเป็นตัวที่ยืนหน้าได้ดีมากๆถึกมากๆนะ รับเท้าครบ 5 ครั้งปุ๊บใช่ไหมแล้วก็จะเป็น Standby Skill คือจะเอาอุบุมาเนี่ยอุบุก็จะมารับเท้าไว้แทน เงื่อนไขคือเราต้องเก็บลูกแก้วสีม่วงหรือว่าสีอะไรก็ได้ สีม่วง ถ้าเป็นสีม่วงเราจะได้ เกรด2บวก2เลย ถ้าเป็นสีรุ้งก็ได้บวก2ถ้าเป็นสีธรรมดาก็จะบวก1ก็เกมนี้จะมีสีประมาณอยู่5สี สีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลืองลูกแก้วนะ ตามสีตัวละครเลย ถ้าเกิดเราเก็บครบ 30 เกรดก็จะได้แปลงร่างเป็น ซูเปอร์ไซย่า Full Power 4 โกคูตัวนี้ ซึ่งแม่งโคตรแรง ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมนะว่า อะไรบ้าง ซึ่งตัวของโกคูเนี่ยโกคู4ก็จะอยู่ cat ได้เยอะมาก อันนี้ผมอัพลิงก์เต็มมานะ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีให้ปลดเส้นทาง การปลดเส้นทางคือการเพิ่มพลังให้กับตัวของ การ์ดเรานะ ก็จะปลด ถ้าปลดสีทางก็จะเป็นดาวรุ้ง ก็จะ stack ก็จะเยอะมากๆ ส่วนลิงก์ผมก็อัพเต็มนะ ซึ่งถ้าเกิดลิงก์บางคนอัพลิงก์เต็มก็จะแรง พอๆกับคนปลด2ปลด3เลย ซึ่งนี่ก็จะเป็น cat ที่ตัวโกคูอยู่ได้เยอะนะ ก็จะมี cat GT cat Full Power เพียวไซโกคูแฟมจะแอนแอปพาวเวอร์ เวลเคิลพาวเวอร์บิยอนอะไรอย่างนี้ก็ cat เยอะมาก ก็เดี๋ยวไปดูในเกมนะว่าจะไปเล่นด่านไหนกัน
待たせたな、カカロット。
いけるぜ、ベジータ。
ก็ต้องเข้าสู่ในเกมนะทุกคนเดี๋ยวจะเล่นด่าน Cooler Red Zone แทนนะ เพราะว่าด่านมัด Red Zone คือ Red Zone Future ที่น่าจะหินสุดอ่ะ ผมเล่นหมดรอบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้กัน Red Zone Cooler อันนี้ก็แข่งอยู่นะตอนด่านนี้ ก็เมื่อกี้ได้รับแอนิเมชันชมของตัวแอนิเมชัน Goku Vegeta GT ไปเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ก็คือเราต้องรับตีนะให้ครบ 4 ให้ครบ 5 ครั้ง ถึงจะเป็นการใช้ Standby Skill ได้นะทุกคน ผมว่า ใช้โคตรง่ายเลย เนี่ย turn เนี่ยก็โดนครบ 5 ทีแล้วมั้งเนี่ย 1 2 นี่เป็นไม้ตาย 1 เนาะ ไม้ตายเล็ก สวยมากทุกคน เป็นไง ท่าคือเท่มาก นี่คือ 14 ล้านนะ โดนไม้ตายน่าจะไม่เจ็บนะ 51 คือถึกจริง โดนไป 4 ทีนะทุกคน น่าจะอีก turn หนึ่ง ต้องโดนครบ 5 ทีก่อน ถึงจะเป็น standby ได้ นี่เป็นโกคู เวจิต้าGT นะ ภาคของ GT นั่นแหละ เป็นตัว 7 ปีของปีที่แล้ว ตัว 8 ปีผมไม่มีอ่ะ ถ้ามีผมก็ใส่มาละ เสียดาย เปิดไม่ได้ 8 ปีสักตัวเลย เกลือมาก ส่วน อันนี้เป็นตัวผมเองนะ อันนี้ตัวผมเอง 4,600,000 ผมไม่ได้ปลดทางอะดิทุกคน มา 1 ทางอะ แต่แบบมันเก่งมากอะนะ มันยังเก่งอยู่ เทียบกับคนปลดลุงนี่ไม่ไหวไม่ไหว น่าจะ 3 ทีลงไป 150,000 นะ อันนี้เป็นแอนิเมชันเปิดตัวของ ซูเปอร์เบจิโต้ 4 เซโน ตัวใหม่นะ เพิ่งมาเลย เปิดได้พอดี ไม่ได้ขิง ไม่ได้ขิง เปิดได้พอดี 2 ทาง เอ้ย 1 ทาง 1 ทาง 1 ทาง เปิดได้ 2 ตัว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปนำ โอเค นี่นำ ตัวของ โกเทนทรังนี่ซับ GT เลยนะ 40% ก็เลยใส่มาด้วย 7,800,000 คือผมอยากใส่ตัวคู่ลิงมามากนะ ตัวของเบจิโต้อะ แต่แบบมันใส่ทีมนี้ไม่ได้ ทีมของGT เพราะมันไม่ได้ติดแคทฟูลพาวไม่ได้ติดแคท GT ด้วย นอกจากจะให้ตัวของเบจิโต้ตัวใหม่นำ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็ ไม่ได้ทุกคน ก็เลยแบบเล่นแหละ เอาใส่มาตัวเดียวพอ ไหวอยู่ไหวอยู่ แต่เปอร์เซ็นต์อาจจะแบบ drop จาก ธรรมดาหน่อยหนึ่ง ปีนี้ฮีโร่ตู้ฮีโร่ดีมากเลยนะ แบบ เอาไปเล่นทีมอื่นได้แบบทีม GT ได้เยอะมากเลยอะ ชอบชอบชอบ จัดเล่นได้หลากหลายดีทุกคน 1,800,000นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ sup อะ support เพื่อนดี sup 40% เลยนะ ตีเบิ้ลเก่งด้วย ผมเปิดเส้นทางหนึ่งทางเดียวมั้ง ทางเดียว น่าจะอัพคีนะ เบิ้ลจำไม่ได้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะได้ตาหน้าเธอหน้าน่าจะได้ใช้ ตัวของ standby ละ ก็เดี๋ยวเป็นตัวที่ลิงก์กับ8ปีได้ดีด้วยนะ นี่เลยเกือบเต็ม 6 ลิงก์นะ ก็นี่เป็นตัวของเบจิต้า 4 ปี 4 ปี คือการมาของโกสีฟูพาวนี่ทำให้ทีม GT เก่งขึ้นมากนะ มีทั้งตัวยิงหน้า ตัวทำ damage คือดีดีมากๆเลย 11 ล้านทุกคน 11 ล้าน อันนี้คือยังไม่ได้แปลงร่างเป็นฟูพาวนะ เป็นแค่ร่างแบบโกสีธรรมดานะ 11 ล้าน 22 ล้าน อ่ะตัวเพื่อนด้วยแหละ ดาวลุง 11 ล้านเหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้ก็ไม่ได้ปลดเส้นทางนะ 55% แบบเพียวๆเลย แต่ลิงก์น่าจะเกือบ10แล้วมั้ง ไม่ค่อยได้เล่นตัว GT เท่าไหร่ พอการมาของโกสีนี้แบบทำให้เล่นบ่อยเลย ตัวมันเก่งมาก ถ้าก็สวยนะ ตอน8ปีผมก็เปิดไม่ได้ตัว GT นะ อยากได้มากเลย ปาบอลเกงกิ ไม่ได้ทั้ง part 1 part 2เลย ไปดวงดีเอา part ไปดวงดีเอาตอน Worldwide มั้ง ได้ซามัสกับทรังมา แต่แบบตอนช่วงแบบฉลองปีแบบ8ปีนี่คือเกลือหนักมาก โกใครที่แบบ อยากได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย 2,000 เมตรอะทุกคน 2,000 เมตรไม่ได้เลย นี่ก็ลิงก์เยอะนะทุกคน ประมาณ 5 ลิงก์ใช่ไหม 2 4 โอเค 5 ลิงก์ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ต้องคู่กับตัวนี้ทุกคน ถ้าคู่กับตัวของ โกสี่ฟูลพาวสีเขียวเนี่ยจะ ลิงก์เกือบเต็มนะ ขาดแค่ลิงก์LR ขอใช้เทมนะทุกคน ยังไม่ได้แบบแปลงร่าง กันไว้ก่อน เราจะไม่ต้องอัดคลิปใหม่ นี่เอาไปเลย ถ้าเกิดเป็น LR เนี่ย เราต้องใช้ประมาณ 24 ลูกแก้วนะ ถึงจะเต็ม แต่ถ้าเป็น UR ธรรมดาก็ประมาณ 10 12 ก็จะเต็มละ ซึ่ง LR เนี่ยก็จะมีไม้ตายประมาณ 2 ครั้ง เอ้ย ไม้ตาย 2 ท่า ใช่ 2 ท่า แต่แบบถ้าแบบเป็น UR ก็มีท่าเดียว TUR ก็เป็นท่าเดียว แล้วก็ตัวของเกมนี้จะมีการแพ้สีนะทุกคนแพ้สีแบบแพ้ทาง ก็เป็นแบบตัวอย่างสีเหลืองที่ผมเจอเนี่ยก็ต้องแพ้แต่มันจะแพ้สีแดง แล้วประเด็นคือผมแพ้ผมเป็นสีม่วง ผมแพ้สีเหลืองไงก็เลยตีอาจจะไม่เข้าหน่อย แต่นี้เข้าทุกคน8ล้านแรงมาก ตัวนี้ดราก้อนบอลฮีโร่ แนะนำให้อัพเบิลนะจะดีมากเห็นปะเบิ้ลรัวเลยแล้วพอมันเบิ้ลปะมันจะเพิ่ม ATK เพิ่ม Defense ของมันเอง ตัวคีปมันมีให้อยู่แล้วอะเราเป็นแบบไปเบิ้ลดีกว่า แต่แบบมันจะเกินหน้าเกินตาโกสี่ไม่ได้นะเรามาเล่นโกสี่นะใจเย็นใจเย็น ทุกคนตอนนี้เราจะได้ใช้ตัวของ Standby Skill ละสวย เรามาดูภาพ Standby Skill กัน ก็เป็นเหมือนตามอนิเมะนะน่าจะเป็นช่วงของเบบี้
全部俺に分けてくれ。フルパワー状態のスーパーサイヤ人4だった。俺は絶対に負けねえ。
แล้วก็เป็นของตัวของอุบุที่มารับเท้าแทนนะคือเราต้องเก็บอย่างลูกแก้วให้ได้ นี่ไหมทุกคนมัน30ลูกมั้ง30เกตใช่ ถ้าเกิดเป็นของลูกแก้วสีม่วงก็ได้ตัวมัน2 คูณ2อะถ้าเป็นสีม่วง มา16เห็นไหมทุกคน แล้วก็เอาตัวนี้ไปยืนคู่กัน แล้วก็เรามาแปลงร่างโก4กับบีต้า4กัน
フュージョンするぞ、カカロット。
フュージョンしてって
ก็เป็นตัวของโกจิต้า
おめえの口から聞けるなんてよ。
นี่เป็นโกได้เป็นโกจิต้าภาคของเชนลอน
最高だぜ。
ผมไม่ได้ตาม GT นะแต่ดูมันผ่านอยู่แต่แบบไม่ได้ตาม GT ส่วนตัวชอบภาคของ จอมันบู ตอนนี้ทุกคนก็เก็บไป ได้ เต็มแล้วก็เดี๋ยวถัดมาอีก1 turn อีก turn หนึ่งอ่ะแล้วก็อีก turn หนึ่งก็จะได้แปลงร่างของ โก4 full power ละ แล้วก็ตัวของอุบุเนี่ยจะมีดูริฟาย หมัดนะเพื่อโจมตีหมัดมาก็จะป้องกันหมัดได้ เป็นโกจิต้า4สวยสวยมากเท่เท่เท่จริงเท่จริงตอนแบบออกมาครั้งแรก ลืมบอกว่าตัวของบอส คูลเลอร์เนี่ยจะ ซิลไม้ตายนะ เมื่อกี้โดนซิลไม้ตายไปเลย เอ้าตัวของ โกสี่เรายังไม่ได้ใช้เลย อ่ะเก็บไป นี่ก็เก็บเป็นสีแดงนะ จะได้ฮิลด้วย สวย 10 ล้านนะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้แปลงร่างนะ ยังไม่ได้แปลงร่าง 5 ล้าน 8 7 ล้าน 6นะ จะทนดับหมัดได้ไหมเนี่ย เอ้ย แต่หลังตีน่าจะถึกอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิด พอเก้า 90,000 93,000 98,000 ได้อยู่ แต่เบต้า สีแดงน่าจะตีเข้านะ ชนะทางด้วย โอเค ทุกคน เวลาแปลงร่างแล้ว โก4ฟูลพาว เดี๋ยวเราดูตอนมันแปลงร่างกันนะ
そろそろおてめえ本気を出して決戦も決戦、女王最終決戦といこうじゃねえか。
เอามาทุกคนเมื่อกี้ให้เห็นแอนิเมชัน Active ของตัว Super Vegito 4 Zeno ด้วยลืมชื่อตลอดเลย พอดีมันมาพอดีอะ แล้วแบบแม่งเท่จริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาจับลิงคู่กับตัวของ เฮ้ย แต่ตัวนี้แบบลิงเต็มนี่ เอาไง มีลิงเต็ม 4 4 7 อ่ะ เราเอาลิงเต็ม ตรงกลางลิงเต็มนะ มาดูเลยว่าจะ damage เท่าไหร่ โกเอต้าถือแล้วไม่ได้ตายหรอกทีเดียวเอง โดนทีเดียว แล้วก็ลืมบอกตัวของ ซูเปอร์ไซย่า4ฟูลพาวเนี่ย ตอนมัน ไอ้ standby เสร็จอะเป็นฟูลพาวอะ มันจะทำการฮิลเลือดด้วยนะ คือถึกมากๆ คือดีมากๆ 11 ล้าน เบอร์ผมเบิ้ลด้วยโคตรดีตัวเพื่อน ตัวเราไม่ได้ออกลงเลย เท่าไหร่ คลีเปล่า คลีเปล่า 7 ล้าน 5 คลิ เรียบร้อย สวยงามมาก ก็จบไปแล้วครับกับด่าน เรียนรีวิวโก4 Full Power นะ ก็อาจจะแบบไม่รีวิวดีเท่าไหร่เพราะว่า ก็ไม่เล่นเก่งขนาดนั้น ก็แบบเล่นไปวัดไปวาได้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Dokkan บ่อยๆ แล้วก็เกมอื่นบ่อยๆด้วย RV เกม Eggy Party ก็เดี๋ยวเล่นบ่อยๆ ก็ลงคลิปบ่อยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ